ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท พี ที ที Global Chemical น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับวันนี้พบกันในเช้าวันจันทร์ครับสี่พฤศจิกายน ตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดมาเช้าวันนี้ดัชนีหุ้นไทย เซ็ต Index นะครับเปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสองจุดสองเจ็ด จุดนะครับก็ปรับลดลงทันที สิบหก จุดแปดหนึ่ง จุดนะครับแล้วก็ลงไปต่ำสุดวันนี้เพียงเปิดมาได้ประมาณสัก สามสิบห้า สามสิบหก นาทีนี่ก็ ลบไป ยี่สิบห้าจุดศูนย์สอง จุดนะครับอันนี้เป็นจุดต่ำสุดนะขณะนี้ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบตั้งแต่เปิดตลาดมาปัจจัยสำคัญก็ยังอยู่ที่ปัจจัยเดิมๆครับก็คือความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองอันสืบเนื่องมาจากพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนะครับซึ่ง ในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการไปพิจารณาในส่วนของวุฒิสภา วันนี้ก็คงจะต้องติดตามนะครับช่วงบ่ายๆว่าจะมีปัจจัยด้านบวกอะไรเข้ามาช่วยพยุงดัชนีหุ้นไทยให้ขยับขึ้นมาได้บ้างหรือไม่นะครับ เมื่อวันศุกร์นั้นตลาดหุ้นไทยก็ยังอยู่ในวังวนของความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยทางการเมืองนะครับทำให้ยังเป็นอีกวันหนึ่ง นะในการซื้อขายส่งท้ายสัปดาห์ เมื่อวันศุกร์นั้นก็ยังปรับลดลงไป สิบสามจุดแปดศูนย์ จุดนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ดัชนีก็ปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าจุดศูนย์แปด จุดนะครับโดยมูลค่าการซื้อขายนี่เรียกว่าค่อนข้าง บางลงอย่างชัดเจนนะครับ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหกเก้า ล้านบาทนะครับ โดยถ้าจำแนกการซื้อขายก็ปรากฏว่านักลงทุนต่างชาติและก็บัญชีหลักทรัพย์นะครับเมื่อวันศุกร์ก็เป็นสองกลุ่มที่ขายสุทธินะครับสูงสุดนี่ก็เป็นนักลงทุนนักลงทุนต่างชาติครับขายสุทธิไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองสอง ล้านบาท แล้วก็ในขณะที่บัญชีหลักทรัพย์หรือว่า Prop Trade นะครับก็ขายสุทธิไป เก้าสิบสองจุดสองสี่ ล้านบาท สถาบันกับนักลงทุนรายย่อยก็ซื้อสุทธินะครับโดยสูงสุดนักลงทุนรายย่อยซื้อไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยจุดสามเก้า ล้านบาทแล้วก็สถาบันขายสุทธิไป เจ็ดร้อยหกสิบสามจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาทนะครับอันดับหลักทรัพย์นี่ปรากฏว่าปรับตัวลดลงกันทุกตัวเลยนะครับประกอบไปด้วยจัสมินลงไป สี่สิบห้า สตางค์นะครับกสิกรไทยลง สี่บาทห้าสิบ True ก็ลงไป ยี่สิบห้า สตางค์นะครับธนาคารไทยพาณิชย์ปรับตัวลดลงไป สามบาทห้าสิบ แล้วก็ Advance ก็ลงไป ห้า บาทนะครับก็อยู่ในกลุ่มสื่อสารกับกลุ่มการเงินสองกลุ่มหลักๆนะครับในห้าอันดับหลักทรัพย์ที่เป็น most active เมื่อวันศุกร์นะครับ มาดูตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็สหรัฐกันนะครับยุโรปนี่ปัจจัยสำคัญก็เป็นเรื่องของผลประกอบการของตลาดหุ้นในยุโรปเขานะครับก็ดัชนีก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆครับปิดตลาดนี่ดัชนีฟุตซี่ร้อยหรือ Financial Times ร้อยตลาดลอนดอนนะครับก็บวก สามจุด สามสิบเอ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเกือบจะไม่เปลี่ยนแปลงนะในขณะที่เยอรมันดัชนี ดัค นี่ก็ยังสามารถยืนอยู่เหนือ เก้าพัน จุดได้นะครับปรับตัวลดลงไป ยี่สิบหกจุดศูนย์เก้า จุดหรือว่า ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ซี เอ ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสก็ปรับลดลง สูงหน่อยนะครับ ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบหกจุดเจ็ดศูนย์ จุดนะครับก็คงจะเป็นผลประกอบการของหุ้นบริษัทรถยนต์เรโนนะครับที่ร่วงลงเมื่อวันศุกร์นั้น ห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่หุ้นส่วนสำคัญก็คือนิสสันมอเตอร์นะครับก็ได้ปรับลดคาดการณ์ผลกำไรของในส่วนของที่ไปถือหุ้นอยู่กับเรโนลงนะครับก็ทำให้มีแรงเทขายหุ้นของรถยนต์เรโนลงทันทีก็หุ้น ซี เอ ซี สี่สิบ ก็ลงนะครับ ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวันศุกร์ก็ปรากฏว่ามีข่าวดี อยู่สองข่าวนะครับก็อันแรกเลยก็คือสถาบัน จัดการด้านอุปทานหรือ ไอ เอส เอ็ม นะครับ Institute of Supply Management ก็ได้รายงานตัวเลขภาคการผลิต ของสหรัฐอเมริกาเดือนตุลาคมนะครับปรากฏว่าขยายตัวติดต่อเนื่องกัน ห้า เดือนติดต่อกันนะครับอัตราที่เร่งขึ้นจากเดือนก่อนด้วยนะครับโดยตัวเลขก็มาอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดสี่ นะครับจริงๆคาดการณ์ว่าจะชะลอตัวลงนะครับกับสวนทางคาดการณ์ขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดสี่ ในขณะที่เดือนกันยายนก่อนหน้านั้นนี่อยู่ที่ ห้าสิบหกจุดสอง นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของภาคการผลิตนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็มี เรื่องของยอดขายเครื่องบินก็ปรากฏว่าประทานโทษยอดขายรถยนต์เดือนตุลาคมนะครับของ Big Three นะเป็นบริษัทขายรถยนต์ชั้นนำของผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำของสหรัฐนะครับก็ปรากฏว่าเติบโตในระดับตัวเลขเป็นสองหลักเลยนะครับเป็น double digit เลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแต่ข่าวดีก็กลับไปมาเป็น มองในมุมข่าวร้ายได้นะครับเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีอย่างนี้ก็จะไปสนับสนุนข้อวิเคราะห์ล่าสุดนะครับก็คือเชื่อว่าเอาเข้าจริงแล้ว คิว อี ที่คาดว่าจะลากกันไปอีกยาวนั้นอาจจะไม่ยาวครับเดือนธันวาคมนี้อาจจะเป็นไปได้ที่จะมีการตัดสินใจ tapering นะหรือว่าลดเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจลงนะตัวนี้ก็กดดันให้หุ้นของสหรัฐเมื่อวันศุกร์ก็ขยับไปบวกไปได้ไม่ไกลนะดาวโจนส์นี่บวกไป ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ NASDAQ ก็บวกไป ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกไป ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดูทั้งสัปดาห์นี้ดาวโจนส์บวกไปทั้งสัปดาห์นี้ซื้อขายนะครับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ก็ลบประมาณ ศูนย์จุดห้า นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็บวกประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ถือว่ายังเป็นสัปดาห์ที่ทั้ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และดาวโจนส์นี่ก็สามารถที่จะบวกได้นะครับมาที่ตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้ครับนิเคอิวันนี้ปิดชดเชยวันวัฒนธรรมนะครับซึ่งตรงกับวันที่สามพฤศจิกายนคือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาวันนี้เขาก็หยุดชดเชยนะครับตลาด หุ้นแล้วก็สถาบันการเงินต่างๆก็ปิดทำการนะครับส่วนตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้ครับวันนี้ก็อยู่ นิ่งๆนะครับเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆแต่ก็เปิดมาก็บวกตั้งแต่เช้านะครับล่าสุดนี้ก็ยังบวกอยู่ สี่จุดห้าเก้า จุดหรือ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับฮั่งเส็ง บวกอยู่ สามสิบห้าจุดหกหก จุดนะครับสเตรทไทม์บวก หกจุดศูนย์เก้า จุดหรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่จาการ์ตาแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับก็ดูจะสวนทางกันครับจาการ์ตานี่เกือบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับล่าสุดนี้บวกอยู่ สองจุดสองสอง จุดก็เคลื่อนไหวแดนลบแดนบวกสลับกันในขณะที่ฟิลิปปินส์วันนี้ปรับลดลงค่อนข้างแรงนะครับเช้าวันนี้ล่าสุดนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดห้าเจ็ด จุดปรับลดลงนะครับหรือว่า ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คงจะใกล้เคียงกับตลาดหุ้นไทยนะครับมองในแง่เปอร์เซ็นต์ส่วนค่าเงินบาทเช้าวันนี้เปิดมาอ่อนค่าลงอีกนะครับหลังจากที่เมื่อ วันศุกร์นั้นเนี่ยก็อ่อนค่าลงไปแล้วนะครับวันนี้นี่เปิดมา สามสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ถึง สองสาม นะครับดอลลาร์มีทิศทางที่แข็งค่าขึ้นนะครับทั้ง จากปัจจัยเรื่องที่คาดการณ์ว่า คิว อี จะออกเร็วทำให้มีแรงเทขายพันธบัตรนะฮะ ทำให้ยิวพันธบัตรนี่ก็ขยับสูงขึ้นส่งผลให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นแล้วก็เงินสกุลต่างๆในขณะนี้นะครับรวมทั้งเยนซึ่งล่าสุดนี่ก็อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดสี่ แล้วก็ยูโรที่ หนึ่งจุดสามสี่เก้าสี่ นี่ก็ล้วนแล้วแต่แข็งค่า ล้วนแล้วแต่อ่อนค่ากัน โดยโดยทั่วหน้าเลยนะครับราคาน้ำมันครับปิดท้ายครับเมื่อวันศุกร์นี้ลงค่อนข้างแรงนะครับทั้งเบรนท์แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ เช่นเดียวกับดูไบเมื่อวันศุกร์นะครับลงไป ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้น้ำมันเอเชียสำเร็จรูปยังขยับขึ้นนะครับคงต้องรอราคาวันนี้ที่อาจจะขยับตามราคาเมื่อวันศุกร์นะครับแล้วก็คงจะมีผลที่ต้องมาดูเรื่องค่าการตลาดของเราว่าเป็นอย่างไรนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงราคา ค้าปลีกหรือไม่นะฮะต้องติดตามดูเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาดูเรื่องของราคาทองคำครับ
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
สิ้นประทีปธรรม แทบสิ้นใจ ไทยทั้งล่า ล้านน้ำตา หลั่งเป็นสาย ใจหม่นหมอง ทรงเสด็จ สู่นิพพาน ตามครรลอง เหลือหลักธรรม ค่าดั่งทอง แด่ผองเรา เกล้ากระหม่อม กลุ่มปตท
จากการคาดการณ์ใหม่ที่ว่า คิว อี อาจจะไม่ได้เลิกช้านะครับอาจจะเลิกเร็วๆประมาณการประชุมเดือนธันวาคมแล้วก็ดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะครับทำให้เมื่อวันศุกร์นั้นราคาทองคำตลาดโคเม็กซ์ก็ยังปรับลดลงนะครับสิบเหรียญห้าสิบเซนต์มาปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสามเหรียญยี่สิบเซนต์แล้วก็ตลอดทั้งสัปดาห์นี่ราคาทองคำที่ตลาดโคเม็กซ์ก็ปรับลดลงไป สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเช้าวันนี้ครับที่สมาคมค้าทองคำบ้านเราประกาศราคานะครับเนื่องจากว่าราคาเช้าวันนี้ถ้าเราดูที่เขาอ้างอิงนะครับก็คือ หนึ่งพัน สามร้อยสิบหก เหรียญนั้นเนี่ยก็ยังเป็นราคาที่ปรับลดลงเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้ที่ช่วยพยุงไว้ได้ก็คงจะเป็นเงินบาทที่อ่อนค่าครับทำให้เช้าวันนี้ราคาบ้านเรายังไม่เปลี่ยนแปลงอีกวันหนึ่งครับเอาละครับหมดเวลาของรายการครับต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ